สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ topic หัวข้อเรานะคะ พรหมลิขิตรักนะคะ พรหมลิขิตรักแท้ ที่ได้กลับมาดูแลคุณนะคะ ขออ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ เป็นการสุ่มแบบ random นะคะ พลังงานนี้นะคะ อ่านตามไพ่เป็นแบบ general reading นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับท่านที่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนของหมอแจนไว้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ท่านใดไม่กดข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนหมอแจน น่ารักมากๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ พรหมลิขิตรักแท้นะ เป็นแบบ random นะคะ ใครที่จะได้เข้ามาอยู่ดูแลคุณนั่นเองนะคะ ชมคลิปนี้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ มาค่ะ มาดูกันนะ พรหมลิขิตรักแท้นะคะ คนคนนี้นะ ว้าวนะคะ Queen of Pentacles นะคะ พลังงาน The Moon พลังงาน The Strength นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคง มีความมั่นใจ เป็นคนที่ฐานะดี ตัดสินใจอะไรนะคะ ชัดเจนนะคะ พรหมลิขิตรักแท้ของคุณนะคะ คนที่กำลังเข้ามาหรือเปล่า หรือคนที่กำลังคุยคุยดิวดิวอยู่ กำลังจะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ มีความมั่นคงมั่นใจนะคะ เธอคนนี้หรือเขาคนนี้เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ กำลังมีการเดินทาง ใครบางคนกำลังเดินทาง กำลังจะลงทุนธุรกิจด้วยกัน หรือกำลังจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ทำไมคะ นัดพบเจอนะคะ การเดินทางมาอยู่ด้วยกัน การเดินทางมาเจอกัน วางแผนเรื่องธุรกิจ ร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันนะคะ ความรักเหมือนคู่รักจากอดีตชาติที่รู้สึกว่าอดทนรอคอยกันมาเนิ่นนานเลย พรหมลิขิตรักแท้ของพวกคุณนะคะ การให้และได้รับจะเท่าเทียมกัน คนคนนี้ไม่ชอบอะไรที่ ไม่ชอบอะไรที่แบบว่าไม่มีความเป็นธรรมอะ ไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนความรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ชอบนะ เขาชอบความ เอ่อ ยุติธรรมนะคะ ให้เกียรติความรัก ให้เกียรติคนรักของเขานั่นเองนะคะ มีพลังงานของการจะเดินทางมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน ใครบางคนต้องกำลังจะตัดสินใจแต่งงานนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้นะคะ เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะ พรหมลิขิตรักแท้ของพวกคุณกำลังเดินทางมาถึงคุณนะคะ มันมี energy ที่กำลังจะไปข้างหน้านะคะ กำลังพบเจอกัน นัดเจอกัน หรือนะคะ ใครบางคนกำลังจะต้องตัดสินใจ ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้มีความอบอุ่นอ่อนโยนและก็เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกมากๆเลย <coughs> เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เป็นความสุขของกันและกันเมื่อได้พบเจอกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่า คนคนนี้เขาเอาอกเอาใจเก่งนะคะ มีเป็นความสุขของกันและกัน เก้าถ้วยนะคะ มีความสุข มีการเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยินดีกับความสำเร็จหรือความรอคอย บางสิ่งบางอย่างสถานการณ์จะจบสิ้นไป การรอคอยที่ยาวนาน การรอคอยที่หนักหน่วงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบสิ้นลงนะคะ ใครบางคนไม่ต้องรอคอยแล้วนะคะ กำลังจะพบเจอพรหมลิขิตรักแท้ของคุณนะคะ คุณต้องเตรียมตัดสินใจแหละค่ะนะคะว่า เอาอย่างไรดี ใครบางคนตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจแหละนะคะ ว้าวนะคะ ความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับเลือกนะคะ ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะ ที่มีความสุข เขาคนนี้นะคะ เกิดมาเพื่อได้เจอคุณ หรือคุณเกิดมาเพื่อที่จะรอคอยเจอเขานั่นเอง ไม่มีใครสามารถแทนที่ตัวคุณได้นะคะ พรหมลิขิตรักแท้ของคุณบอกแบบนั้น การเดินทางอันแสนยาวนานกว่าที่จะได้พบเจอกันนะคะ ผ่านอะไรมาหลายขั้นตอนมากมาย ตอนนี้จักรวาลบอกว่าพรหมลิขิตรักแท้ของคุณนะคะ กำลังจะมาหาคุณนะคะ ใครบางคนช่วงนี้นะ มีการติดต่อสื่อสารนะ พูดคุยกันทุกวันเลยอะนะคะ มีจิกเชียน การติดต่อสื่อสารไปไปในทางที่ดีมากๆเลย อาจจะติดต่อมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ กำลังรอคอย คนคนนี้นะคะ เป็นความรักจากอดีตชาติแน่เลย เคยทำบุญทำกรรมทำกุศลอะไรร่วมกันมา ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ ที่คุณจะได้เจอคนคนนี้ ได้ตัดสินใจ เวลาคุณเจอเขานะคะ คุณคุยกับเขา คุณรู้สึกเหมือนว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุ้นเคยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นคนที่เก่ง มีพลังงาน energy เหมือนเป็นคน คนที่เป็นฮีโร่ในใจของคุณ อาจจะคล้ายคุณพ่อคุณ มีความเป็นผู้นำ มีภาวะเป็นผู้นำนะคะ Emperor เขาอาจจะเกิดมาเพื่อนะคะ ทำไมคะ เป็นคนของคุณโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ จักรวาลบอกว่าสิ่งนั้นนะคะ มาถึงคุณแล้ว พรหมลิขิตของคุณนะคะ กำลังให้โอกาสนะคะ โอกาสนั้นมาถึงคุณแล้ว คุณจะรับหรือเปล่านะคะ พรหมลิขิตรักแท้ที่นะคะ จะได้กลับมาหรือได้อยู่มาดูแลคุณ คุณบอกว่ากำลังดูดูสถานการณ์อยู่ ฉันจะต้องตัดสินใจอย่างหนักหน่วงนะคะ คุณบอกแบบนี้ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง อาจจะเคยอยู่หรือ ดูแลตัวเองซะเคย ไม่มีใครจะต้องมาดูแลฉันนะคะ มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ทำงานหนักเหนื่อยอะไรเองได้ การที่เราจะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เราจะต้องรับรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เขาบอกว่าการรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ คนคนนั้นทำไมคะ จะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า รู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว มีสร้างความมั่นคง งานเงินนะคะ อยู่ในขั้นตอนที่การรอคอยนะคะ เขารู้สึกคนนี้นะคะ แสดงว่าตอนนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ ก็จากนี้ไปน่าจะไม่เกินสี่เดือน คุณก็จะได้เจอใครสักคนหนึ่ง ที่เหมือนมีความรู้สึกคุ้นเคย ทำไมคนคนนี้ฉันรู้สึกว่าคุยด้วยแล้วเหมือนฉันรู้จักกับเขามายาวนาน มันเป็นเซนส์ส่วนพิเศษของมนุษย์ทุกคนที่เรากำลังรู้สึกว่าเจอใครสักคนหนึ่ง เหมือนความรักจากอดีตชาติ ชาติภพหรืออะไรแบบนี้ พูดไม่ถูกนะคะ อธิบายยาก คุณต้องรู้สึกด้วยตัวคุณคุณเอง เป็นมันเป็นปัจเจกเฉพาะบุคคลเฉพาะตัวนะคะ เพราะ The Moon มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับเร้นลับ เราไม่สามารถพูดให้ใครเข้าใจได้ ในจิตวิญญาณผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ Random นะคะ The World นะคะ มันเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างจะตัดสินใจแบบ complete นะคะ เราจะพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนนะคะ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ใครบางคนอาจจะต้องย้ายถิ่นฐาน ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว เขาบอกว่าคุณ เอ่อ เขาเรียกว่าคุณต้อง คุณต้องพยายามอะนะคะ พยายามอะไรเอ่ยนะคะ พยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่านะคะ ตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งสำคัญนะคะ สร้างความมั่นคง ใครบางคนอาจจะไม่ชิน คุณก็ต้องใช้ความพยายามใช่ไหมคะ พยายามอะไรล่ะ พยายามตัดคิดว่าจะเอาหรือไม่เอานะคะ ความมั่นคงหรือการสร้างการมีครอบครัวนะคะ เพราะ เพราะ เพราะเร็วๆนี้แหละ คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าการมีครอบครัวนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการไหม เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาไหม พรหมลิขิตรักแท้มันมีมาให้คุณจริงๆนะคะ แต่ใครบางคนมันก็จะมีอีกเหมือนกันนะคะ เฉพาะบางคนนะคะ คือ เราไม่ได้อยากได้สถานการณ์แบบนั้นนะคะ ไม่ยอมรับปิด ปิดกั้นนะคะ หรือมองไม่เห็นสถานการณ์นั้นนะคะ เขาเรียกว่ามีอะไรรับลวงพรางหรือเคลียบ <laughs> เคลือบแคลง เอ่อ เคลือบแคลงสงสัยนะคะ คุณก็เลยบล็อกพลังงาน energy ที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งเป็นความรักแท้มั่นคง เขาจะมาเลือกคุณนะคะ ในท้ายที่สุด เพราะว่าทำไมครับ เหตุการณ์ที่ผ่านไปนะคะ มันทำให้พวกคุณรู้สึกว่าฉันมีความมั่นคงดีแล้ว ไม่ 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 ไม่ศรัทธาในรักแท้นะคะ มี energy ที่ต่อต้านนะคะ มีพลังงานของความรักอิสระนะคะ ความรักอิสระนะคะ หรือเจอคนที่ไม่ชอบ commitment ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ กลับเข้ามาเชื่อมโยง มีพลังงานของความเป็นเด็ก ปรับเปลี่ยนใจง่ายนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง หรือคุณเคยเจอคนประเภทนี้ ไม่มีความมั่นคงในความรัก ทำให้คุณนะคะ บล็อก energy พลังงาน พรหมลิขิตรักแท้ของคุณ หรือไม่เจอคนที่ดีต่อคุณนะ คิดถึงเหตุการณ์เก่าๆในอดีต ไม่กล้า move on ไปข้างหน้า ไม่กล้าปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากโซ่พันธนาการที่ทำไมคะ ใครบางคนห่างจากเราไปแล้ว ยึดติดนะคะ ยึดติดมันไว้นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ บล็อกกั้นพลังงาน เห็นไหมคะ เสียใจ เห็นไหมคะ สามดาบ สาม สามดาบไม่พอนะคะ สามเหรียญ แล้วก็เดวิลนะคะ ติดบ่วงพันธนาการความเจ็บปวดเสียใจ คนคนนี้หมายถึงว่ามาเอาผลประโยชน์ทางการงานการเงินกันด้วย คือประสบการณ์เดิมข้างหลังคุณนะคะ ประสบการณ์เดิมอะหลังประสบการณ์เดิม คนที่ไม่สามารถตัดสินใจเพราะว่าเขาเจ็บปวดเสียใจมาอย่างยาวนานมากนะคะ ถ้าอยากแนะนำอะไรกับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่าไม่เปิดใจหรือเจ็บปวดเสียใจคะ มีการเยียวยาจิตใจอะไรไหมที่อยากจะแนะนำนะคะ วันนี้เขาบอกว่าสามไม้เท้านะคะ เหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ที่เราจับยึดมันไว้นะคะ มือเรานะคะยึดไว้และอีกมือหนึ่งนะคะ ถึงแม้จะมีคนทำไมคะ มาชวนเราขึ้นหลังม้า หรือความรักพรหมลิขิตกำลังจะวิ่งเข้ามา เขากำลังจะนำความรักหรือถ้วยเนี่ยนะคะ ถ้วยน้ำนะคะ ถ้วยความรักที่แสนหวานมามอบให้คุณนะคะ มีอัศวินถือมานะคะ เห็นไหมคะ คุณไม่สามารถรับได้แล้วค่ะ เพราะคุณก็ยังถือไม้ตนนำไม้อันนี้ไว้เห็นไหมคะ จะเอามือที่ไหนรับล่ะคะนะคะ ถือไว้ยึดไว้จะไปยังไงคะนะคะ เห็นไหมคะ แปดดาบหาทางออกไม่เจอเลยค่ะทีนี้นะคะ ยึดไว้นะคะ ยึดสิ่งที่นะคะ มันไม่ควรจะยึดไว้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคะ สิ่งที่เขาคิดวนเวียนเหมือนพายเรือในอ่างไพ่อยากแนะนำอะไรคะ Wheel of Fortune เขาบอกว่าพรหมลิขิตหรือกงล้อแห่งโชคชะตา ถึงเวลาที่คุณ เดี๋ยวนะหาไพ่ก่อนไพ่บินไปเลยอะพรึบแป๊บหนึ่งนะ มันบินไปไหน บินไปไหนจ้าบินไปไหนจ้าไหนไปไหนแล้ว ตายแล้วฉัน แบบพัดลมมันแรงหรือยังไงไม่รู้สักปุ๊บใบเนี้ยบินฟู่หายไปเลย โอเค อะนะเขาบอกเนี่ยมาแล้วนะคะ keyword ของคุณหล่นไปแปดถ้วยอ่ะ walking away move on นะคะ หรือ การที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ เพราะอันนี้มันเหมือนว่าสิ่งที่ไม่ดีคุณควรทิ้งไว้ข้างหลัง และอันนี้คือมันหมายถึงว่าคุณกำลังจะย้ายหรือเปลี่ยนแปลงสถานภาพตัวเอง ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ย้ายไปตู่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ควรเคลื่อนย้ายออกไปนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าตามหานะคะเนี่ยเห็นไหมคะ คุณเดินสวนทางออกไป คุณมองไปตรงนี้ แต่ถ้วยมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยพรหมลิขิตบอกว่านะคะ มองให้ดีๆนะคะ มองดีๆ ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราทำไมคะ จะได้เจอกันสักทีเนี่ยนะคะ ถ้วยไอ้ที่ตามหาเนี่ย การเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่นั้นมาแล้วนะคะ โอกาสใหม่นี้มาแล้วนะคะ อย่าลืมว่า <laughs> คือเหมือนแบบ เรามองเรามองแบบสิ่งที่เราเสียไปจากไป แต่เราไม่ได้มองสิ่งที่กำลังเข้ามาไงคะ ถึงเวลาที่เนี่ยจักรวาลยื่นถ้วย โอกาส ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรที่มาเข้ามาให้เรานะคะ ให้เราเรียนรู้ให้เราได้ทดสอบ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้นี่ก็ทำไมคะสิบดาบ เพราะคุณอะ ใครยื่นอะไรให้คุณยังไม่ได้รับหรอกเมื่อกี้แค่ยืนเกาะไม้ไว้ก็ยังพอว่านะคะ อันนี้นอนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มีคนเอาน้ำมาให้กินหรือมีคนกำลังจะมาดูแล แต่คุณทำไมคะนอนอย่างเงี้ย เลือดโทรมเลย แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว เราไม่จำเป็นต้องนอนอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ไซเคิลเนี่ยมันหมุนไปแล้ว คุณต้องลุกเพื่อเดินมาเอาถ้วยใบนี้ให้ได้ อันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ พรหมลิขิตรักแท้นะคะของคุณเนี่ย เวลาเปลี่ยนไปหมุนไปอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำไมคะทิ้งตัวลงนอนเหมือนดาบที่อยู่ที่ตัวเราลุกขึ้นมาได้แล้วล่ะค่ะ จิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณนะคะ เพราะ Hanged Man มันเป็นอะไรที่ดึงจิตวิญญาณเราไว้อยู่กับ อะไรเดิมๆเก่าๆที่เราเคยเจ็บปวดเสียใจหรือพอมีความรักครั้งใหม่มาเราก็ทำนิสัยเดิมคิดเหมือนเดิมก็ไม่สามารถพัฒนาหรือความรักความสัมพันธ์ไปกับใครได้นะคะ และรู้สึกว่าความรักทำไมคะมันวุ่นวายมีคนเข้ามาเยอะแยะตีกับความคิดความรู้สึกตัวเองนะคะห้าถ้วยกับห้าไม้นะคะ ตีกับความเศร้าเสียใจอยากมีความรักค่ะอยากเจอพรหมลิขิตอยากเจอรักแท้นะคะจักรวาลบอกว่าพอให้ปุ๊บนะคะคุณทำไมนะคะก็ยังเป็นพลังงาน energy ที่เป็นเด็กนะคะคนที่ไม่ยอมรับเพราะว่าไม่มีความพร้อมต้องเรียนรู้นะคะเรียนรู้ เริ่มต้นเรียนรู้ไปในทุกวันนะคะในทุกความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เขาให้เรามานะคะหรือให้โอกาสการยื่นโอกาสมันมันจะไม่ได้หมายถึงว่าเออพรหมลิขิตรักแท้ของทุกคนไหมคุณต้องเรียนรู้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะเรียนรู้มันนะคะเรียนรู้มันนะคะ ด้วยการที่ทำไมคะใครควรตัดสินใจในการติดต่อสื่อสารเนี่ยจิตวิญญาณเดิมเก่าแก่ของคุณจิตวิญญาณนะคะคนที่จะมาเป็นความรักหรือพรหมลิขิตเนี่ยจิตวิญญาณเก่าแก่ของคุณนะคะ ฝึกสมาธิหรือฝึกปฏิบัตินะคะเขาบอกว่า healing หรือเยียวยาจิตใจเวลาอยู่คนเดียวสำหรับคนที่นะคะไม่พร้อมผิดหวังความรักเสียใจยังไม่ได้ healing หรือเยียวยาจิตใจเขาบอกว่าลืมตาของคุณออกมานะคะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ไปเรื่อยๆในชีวิตนะคะอย่าเพิ่งมีความหวาดระแวงหรือกับคนที่มันไม่เข้ากับคุณนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเวลาเราอยู่คนเดียวเงียบๆทำไมคะเขาบอกว่าให้เรา <coughs> สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เคลียร์พลังงาน energy ปรับสมดุลนะคะปรับสมดุลมันจะมีคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคำตอบที่เราควรจะได้นะคะ Temperance การเยียวยา healing จิตใจความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนการยึดติดกับอะไรเดิมๆเก่าๆเห็นไหมคะ Hermit เนี่ยนะความคิดเดิมๆเก่าๆของเราทำให้ทำไมคะตัวเราอ่ะไม่มีความสุขนะคะไม่ได้พบเจอความรักที่มีความสุขที่แต่งงานเพราะสิ่งใดที่เราหวาดระแวงเก่านะคะมันไม่มีอะไรอยู่จริงเลยข้างหน้าเราถือดาบไว้ป้องกัน protect ตัวเองแต่เราไม่ได้ลืมตามองนะคะ เวลาเราอยู่คนเดียวเงียบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควร healing เยียวยาจิตใจแล้วก็ถามตัวเราเองนะคะ อย่าเอาความรู้สึกที่เราเคยเจอเก่าๆเดิมๆนะคะ เขาเรียกว่ายึดถืออะไรที่มันไม่ควรจะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีอะนะคะ Temperance ความเปลี่ยนแปลงนะคะ ความเปลี่ยนแปลงมีความเชื่ออะไรเดิมๆที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า เจ็บปวดเสียใจอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเดิมเรื่องเก่านั่นแหละหรือเราก็เป็นคนเดิมคนเก่านิสัยเดิมอะไรอย่างเงี้ยถ้าความเปลี่ยนแปลงเนี้ยทำไมคะมันมีขึ้นคือเวลาเราเคยมีความรักครั้งเก่าเราทำตัวแบบนี้แล้วก็คิดแบบนี้ และทำให้เราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเราจะต้องไม่เป็นแบบนั้นนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลง healing นะคะเปลี่ยนแปลง healing เยียวยาจิตใจเปิดมุมมองความรักสิบถ้วยอ่ะเปิดใหม่เปิดมุมมองใหม่นะคะคิดว่าความรักมันมีความสุขได้นะคะ ไพ่พระนะคะ ค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆเรียนรู้เพราะทุกคนความรักไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวนะคะ ความรักนะคะอย่าแบกอย่าแบกคนที่มัน tricky ต่อเราเห็นไหมคะคนที่ลับหลังเรา tricky นะคะคนที่ไม่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยอย่าแบกมันไว้เนี่ยค่ะเพราะว่ายึดอะไรเดิมๆเก่าๆเห็นไหมคะสี่เหรียญนะอึดอัดอดทนแล้วก็ห่วงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองยังเก็บใครบางคนไว้นะคะ ยึดมันไว้นะคะ โดยที่ทำไมคะ คือสถานการณ์จริงปัจจุบันอะไม่มีแล้วเราก็คิดเหมือนเดิมทำอะไรเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้ทำไมคะเนี่ย ความรักแท้คู่แท้คนที่จะเข้ามาหาเราอะเราก็ทำไมคะ <coughs> สี่ถ้วยไม่พอใจจ้านะคะ เดินออกไปนะคะ อืมเดินออกไป เดินออกจากวงโคจรนี้ไปหรือ ไม่เอาและยอมแพ้อะไรบางอย่างไม่อยากเป็น Empress เราไม่พร้อมเป็น Empress มีกำแพงด้วยนะคะปกป้องปกป้อง protect ใจตัวเราเองนะไพ่ keyword คือ healing เยียวยาจิตใจก่อนนะคะ healing เยียวยาจิตใจสำหรับคนที่ไม่พร้อมหรือมีความหวาดกลัวพลังงานในนี้ใครบางคนก็จะเจอพรหมลิขิตรักแท้ใครบางคนก็กล้าตัดสินใจนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้พร้อมคุณต้อง healing เยียวยาจิตใจหมอไม่แน่ใจว่าใครอยู่ใน energy พลังงานแบบไหนคุณก็นะคิดแล้วก็ตัดสินใจในตัวของคุณเองนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหมอน่าจะ ประมาณแค่นี้แล้วกันนะคะพรหมลิขิตรักแท้มีคำแนะนำอะไรให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอเอ่อขอให้ได้เจอความรักที่แท้จริง มีความหวังและกำลังใจนะคะหมอแจน อยู่เป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ